ปลากระโดดบ่นี่น้ำเปียกไปเลยอู้ ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว โอ้คืออะไรพี่น้องเอ้ย กระโดดดิครับ แต่เสียงกระโดดนี่แสดงว่าถึกปลาแล้วครับ อู้ช่อน สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ก็มายามรอบด้วยครับรอบที่ใส่ไว้ ได้สองมือแล้วครับพี่น้อง รอบใส่แบบบ่ต้องใส่เหยื่อล่อด้วยครับรอบตัวนี้ แต่ผมใส่ไว้หลังเดียวครับใส่ไว้หลังเดียวพี่น้อง ใส่ไว้สองมือแล้วครับ มาเบิ่งมือแรกปลาบ่เข้าครับนี่มาลุ้นมาลุ้นมือสองครับว่าปลาสิเข้าบ่ มือเช้าก็ยาม รอบกุ้งมาแล้วแหละครับ ยามรอบกุ้งไปแล้วเอากุ้งไปไว้บ้าน วันนี้เลยออกมาเบิ่งรอบพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม แถวนี้จะเป็น ป่าเห็ดนะครับ เห็ดปวกออกคักอีหลีครับแถวนี้ เห็ดปวกเห็ดละโงกพี่น้อง เดี๋ยวอีกหน่อยฝนตกเล่นๆก็จะได้เก็บเห็ดลงให้พี่ให้น้องมึงแล้วครับ ช่วงนี้ก็หากินปูกินปลากินกุ้งไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นลอบกันเลยครับว่าสิมานบ่ ใส่ไว้ลังเดียว มือแรกนี่บ่เข้าครับแล้วมาลุ้นมือที่สองพี่น้อง โอ้ยังห้อยน้ำ ปลากระโดดบ่นี่น้ำเปียกไปเลยอู้ ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว โอ้คืออะไรพี่น้องเอ้ย กระโดดดิครับ แต่เสียงกระโดดนี่แสดงว่าถึกปลาแล้วครับ โอ้ช่อนช่อน ช่อนตัวบักงามเลยพี่น้อง ไอ้ ปลาช่อนตัวหนึ่งงามๆเลยครับโอ้ มีงูพร้อม <laughs> ได้ทั้งปลาได้ทั้งงูเลยพี่น้องเลย โอ้ยช่อนตัวงามเลยครับ เดี๋ยวหอยสงสัยจะเดี๋ยวมาใส่อีกหลังหนึ่งแล้วครับพี่น้อง รอบตัวนี้บ่ต้องใส่เหยื่อล่อด้วยครับ ใส่ไปเลยเดี๋ยวปลาเอาเขามาอยู่เองครับ เดี๋ยวออกมาจะแกงกัน นี่พี่น้อง นี่คือมีอสรพิษน้ำน้อยเนาะเป็นงูอย่างนี้ งูอย่างผมก็บ่ค่อยรู้จักชื่องูครับ เขาได้แต่ออกบ่ได้ เขาหูทางเขาแต่เขาบ่หูทางออกไอ้หมู่นี่ โอ้ย ปลาออกก่อน ปลาช่อนตัวงามเลยพี่น้องเลย แต่นี่ปลาลายครับ เพราะว่าเขามา หว่านแหแล้วมันมันบ่ได้ปลา อุ้ย นี่พี่น้องเอ้ย งามๆเลยครับ โอ้ดินแรงครับ กลุ่มค้าเลยพี่น้อง จัดการกับงูกัน อู้ ดินครับดินแน่ครับ ถ้ารุ่นนี้ถึกเบ็ดนี่คือจะ ดินปวดปวดดีครับ ถึกตัวเดียว เดี๋ยวก็จะใส่ไปต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวมือมันรุ่นนี้ครับผม ก็จะได้กับงูแบบทีนี้ งูเขาบ่ออก เอา ที่เอามือเขาไปล้วงงูออกก็คือสิบ่แม่นแนวครับ เอา พี่น้องเห็นบ่งู นี่ ทางออกก็เปิดให้เห็นอยู่นะคือบ่ออก เอา <laughs> ผมก็บ่รู้หรอกครับว่างูมีพิษหรือบ่มีพิษแต่ผมก็บ่อยาก พี่น้อง เขามากินปลาบ่ปลาตัวใหญ่กว่า ก็เลยกินบ่ได้ ทางออกก็เฮ็ดให้เห็นอยู่นะคือบ่ออก ไปออกแล้วไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับคน ไป งูหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ ปล่อยเข้าไป เอาแต่ปลาพอ เดี๋ยวใส่หลอดไปต่อครับพี่น้อง ใส่หลอดไปต่อ เดี๋ยวต้องหามาใส่จาก หลังสองหลังครับ เพราะเป็นตรงนี้ผมสิขุดเป็น ทางปลาให้ปลาเขามาเลยครับ นี่พี่น้องขุดเป็นทางปลาให้ปลาเขามาครับ เรียบร้อยครับผม ใส่บนหยานะครับทิ้งไปเลย เดี๋ยวอีกมือกับมาลุ้นผลงานครับมือบ่ถือกับมือต่อไปครับผม กลับบ้านพี่น้อง นี่ไปช่อน เด็ดตัวเดียวครับ ตัวเดียวก็คุ้มค่าแล้วพี่น้องตัวใหญ่ครับ อู้ ทาง แต่บ่อน ปลาเห็ดเลยครับแถวนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านครับพี่น้องที่นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยครับ นี่ โชว์แล้วโชว์อีกครับปลาช่อนตัวเดียว <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ